นัดเป็นภูมิแพ้เนาะ
เป็นภูมิแพ้เนาะ
ผมไปศรีนครินทร์ขอนแก่นหาเทีย
ครับ ครับผม
ไอ้คนแรกลุงลุงคนไหนผมลุงเนาะ
เออ
ผมก็เลยขัดใจอยู่ดอก
ครับผม
ขัดขัดใจนะว่าคนอื่นผมลุงคนอื่นพี่แล้วก็แล้วแต่ผมเลยว่า ลุงลุงมานะ
เออ
หนูส่งไปให้หนูเป็นราชการอยู่ในหนูหอมาเฮ็ดอันนี้อยู่นะ
เออเออ
ผมก็เลยบอกๆน้ำดนเราเพราะว่าคำว่าลุงลุงผมก็เลยบอกๆน้ำเราดน
โอ้ขอโทษพี่ที่พ่อโดนยุบมาไหม
ว่าโดนกันนี้
มาได้แท้ดิ
เราเลยเอาฝากไปแต่พ่อลุงพ่อลุงพนะเออเต็มปากแต่ก็ไม่ได้ดีใจของคนหลายๆ
เออ
ลุงลุงหนูจะส่งไปให้พ่อลุงจะสองขวดเดียวพนะ
เออส่งส่งไปบ่ไปนี่ครับ
ส่งไปครับ
ได้รับอยู่
ได้รับแล้วผมก็เลยว่าพอพอมันเถ่าเนาะพอผมได้แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบกว่าแหละแม่ตายในจากแม่ตายได้สองปีแล้วนี่
เออ ครับผมครับผม
ป่านนี้ผมก็เลยกินมึงขวดนึง
เออ
ตะกี้ยังมายังมาเศร้าเนาะตื่นกันมันสิปวดเลยสิ
เออเออ
ผมก็เลยวางสิเอามือมาเคาะผมไปหาหมอหมอว่าอดเอาพะนะ
ครับ
หมอหมอกับปวดคือกันบอกโอ้เลี้ยงกินนี่ผมไปหาหมอเดี๋ยวนี้ผมหมอโรงพยาบาลตลอดผมผมท้องผมบ่ค่อยดีเนาะไปหาหมอ
เออเออ
หมอเลยว่าอดเอาพะนะหมอกับปวดคือกันมา
ครับผม เออ
นี่มาสอบมาคือข้อตัวหมอเนี่ยบ่แม่นเนาะผมก็เลยมือมือมันตีเสีย
เออเออ
แต่ใครตั้งแต่ตั้งแต่กับเบ็ดเบ็ดนั่นสิมันลันปวดหมอแนะนำเลยว่าอย่าเบ็ดเด้ออันข้อกันเบ็ดกันเบ็ดปวดขามันมาขึ้นของเขามันดี
เออ
หมอว่าปวดเอาหมอกับปวดผมเรากินเราเพิ่นส่งไปผมเราเบิดขวดหนึ่ง
เออ เออ
ตอนนี้ผมมันบ่ปวดอะไรมันบ่ปวดตรงเส้นเนาะ
อ๋อมันดีขึ้นเนาะ
ดีขึ้น
มันก็ถือว่ามันมันบ่ปวดตรงนี้ดิเพราะมันมาบอกซอยเพิ่นได้บอกบอกความจริงเนาะมันเป็นสั่น
เออ เออ อ่าบอกบอกวิลีบอกวิลีครับเออ
บอกอีหลีครับมันมันมันเศร้าปวดนั่นตะกี้นอนที่เคยหมอมือเคาะจังซี่ล่ะ
ครับผม เออเออเออ
มันมันปวดได้ไหมแต่ว่าไม่กินมันเบิดปวดแล้วล่ะขวดหนึ่งผมลงเซิงไปพอ
เออ
มื้อนี้มันว่าเพิ่นจะเอาฝากผมอีกสามขวด
ลดราคาได้อ้ายสามขวดยี่สิบสามร้อย
เออเออเออ
วางสัตว์ดีครับดีผมกับผมกินผมกับว่ามันมันมันแก้ปวดตัวนี้เนาะ
ครับครับผม
เบาหวานก็เป็นได้แม่เนี่ยไปหมู่บ้านไปหาหมอบุญยงเนาะ
ได้ยินข่าวว่าไปตรวจเบาหวานลดลงไป
ไปตรวจตะกี้มันร้อยเจ็ดสิบเก้า
เออ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ไปบรรลุร้อยสามสิบห้า
เออ
ไปวันที่สิบห้าลดลงมา ร้อยหกสิบเจ็ดกับแปลว่าลดมาสามสิบห้าโลอยู่เนาะแต่ที่แต่ที่ว่ามันลดเอง
เออ
หมอแล้วว่าออกกำลังกายจังหน่อย
ครับผม
แล้วก็เล่นจังหน่อยสุดว่า
ฝากฝากนี่ลองอ่ายฝากยังให้ท่านแฟนเพลงเขาเนี่ยที่ว่าที่ใส่สมุนไพรข้าวทองพันนี่อยากให้เพิ่นใส่เพราะที่นั่งอยู่นี่แต่ว่าซื้อมาทุกคนแล้วล่ะนั่งอยู่นี่เออ
ครับผมก็จะให้ลองใส่พี่น้องลองกินมึงมากนี่สิกินแรงซื้อคนเหรอพี่น้อง
ครับทุกคนเหรอครับส่วนมาก
ผมก็ว่ามันมันเกิดสิไข้ได้ดีอยู่
ครับผม
แต่ว่าขันลังอ่านเพิ่นว่าเป็นยังไงล่ะแม่มันออกรายการวิทยุเนาะเป็นยังไงล่ะแม่
เออเออ
แม่กินเบิดสองโหลละล่ะเป็นยังไงล่ะแต่ที่ไข่ขนาดสองโหลเนี่ยมันเป็นยังไงวะลังมูเนี่ย
เออ
แต่ว่าข้าวตอง
เออ
กำลังอ่าน
พัดนี่ขวดเดียวมันบ่
ร่างอันถ้าร่างอันเออ
เออผมกินมากันอีกขวดหนึ่ง
ขวดหนึ่ง
เราโมนะว่าเป็นไงล่ะแม่พวกเจ้ากินมาแล้วโอ้ยมีหอดแค่พูดได้ออกรายการโทรมาหากันโทรมากันในโทรทัศน์ในพี่เยอะ
เออ เออ ครับครับอืม
หลวงพ่อกินเบิดสองสองลังว่าสองโหลกว่าเป็นไงล่ะหลวงพ่อ
เออ
มันใช่เงินหลักมันสองโหลได้แม่
อันนี้คือของอันอื่น
เออ
เออแต่แต่ของเฮาขวดเดียวก็หมดแล้วเนาะไอ้เนาะ
มองเงิน ผมผมผมตะกี้ซื้อมากผมเอามือขวามันปวดเนาะขับรถกับปวดตอนนี้ผมมาปวดประเด็นครับเส้น
เออเออ เออ
ใครใครอยู่ดีดีอยู่
ตัวตัวที่ว่าเป็นเบาหวานกับเป็นตัวกันลดลงอยู่
การลดลงแค่หน่อยอยู่สามสี่ห้าโลอยู่
อืม อ๋อ
หมอก็เลยให้ยามากิน
เออครับผม
จนจนนี่ก้อนที่เกิดก่อนมาผมยันเบาหวานขึ้นนี่นี่
เออ
เออ
โอ้ยยานเบาหวานขึ้นมาก่อน
แน่นอนถึงว่าก่อน
ลุงโลได้ขึ้นมาก่อนเบาหวานมาตอน
เรื่องถึงว่าก่อนเบาหวาน คนถามมาส่วนนั้นเป็นมันจริงบ่นะ
เออเป็นไงล่ะ
เดี๋ยวบอกกับน้องยานนะครับยังมาสอบมาว่ามันต่อแก่ครับ
ยังมาแรกเนี่ยมาเลย
ไม่ได้ ต้องบอกกันเนี่ยไปกันมัน
ไอ้ลุงรถว่ายังมาแรงว่าเฮียนไปเฮียนมัน
แม่
โอ้แสดงว่ามันธรรมดาเนาะครับพี่ว่ามีอย่างพี่ถามพี่เพิ่นบ่
ดีดีครับ
นี่อย่างตีค่ะก็คือความดีใจไอ้ถือไว้ก่อนให้เพิ่นไทยกับเจ้าเพิ่นนะ
อ่า สิบสิมอบให้น้ำเด้มือนี่
สิมอบให้น้ำเอาเอาไปขวดหนึ่งก่อน
เออ อ่ะ
สองหล่น
อีกขวดที่สอง
หันหันทางนี้ได้
สอง สองหล่นสอง
หันหันทางทางนี้ออกเออ
มันบ่ถูก
ขวดที่สองน้องเสียไปงานให้อ้ายเองอ้าย
โอ้
เออเออ
สิมาดูหลาย
เออคณะไอ้ที่มันถือกี่ดอก
นะคะอ้ายจังสิ
เออเออเออคันได้ก็
แต่ว่าพอลุงพอลุงเนี่ยมันเอื้อนเนี่ยก็เราเนี่ยมันบางคนเอื้อนพอลุงเนี่ยแม่ระวัง
เดิมที่อ่ะเดิมที่เป็นยังจะเอิญรู้อ่อนผู้ลุงลงโหลดเนาะค่ะ
เอาขอขอภาพนิ่งเนี่ยสร้างกล่องอ่ะเอาภาพนิ่ง
ตะกี้ อ่ะให้ก่อนได้ได้เด้อ
ภาพนิ่งจะออกรายการที่พี่ช่องอ่าเอเชียนทีวีนะครับ